สวัสดีค่ะ พบกันใน channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของ BUS Transformer Official M V จ้า คือวันนี้เป็นวันที่ สามสิบ ตุลานะคะ สองห้าหกเจ็ด นะคะ คือเมื่อกี้ได้ดูไลฟ์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตัดมาให้ทุกคนดูนะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ คือตื่นเต้นมากตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม ว้ายใกล้แล้วค่ะทุกคนอีก สอง นาทีนะคะ จะบอกว่าน้องนะคะได้บอกว่าเป็นการร่วมงานระดับโลกเลยนะคะ ทุกคนที่แบบว่าเขาเคยทำเพลงให้ เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด นะ แล้วก็น้องก็บอกว่าเพลงนี้นะคะ ก็ทั้งท่าเต้นทั้งเพลงนะคะโอ้โหแบบรวมโปรดิวเซอร์หลากหลายมากๆนะคะ ทุกคนเออแล้วก็ผู้กำกับนะคะเป็นพี่เน็ตด้วยนะคะ ยังไงก็รอติดตามค่ะตื่นเต้นเพลง Transformer เราก็ได้รู้อยู่แล้ว แล้วก็ได้ฟังไปแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นแนวไหนเนาะแล้วก็แบบว่าหูเดือดมากเพลงนี้เป็นเพลงที่ beat หนักแล้วก็เดือดมากนะคะทุกคนแล้วเราก็ได้ดู teaser ไปแล้วเมื่อวานนะคะ เป็นอะไรที่แบบ ซี จี เยอะมาก โอเค ไม่พูดเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะ skip นะคะ ไปตอนที่ดู reaction เลยจ้า ตอนนี้คนดูเยอะมากนะคะ ทุกคนประมาณ สามหมื่น กว่าคนนะคะอู้เยอะมาก เยอะมากจริงๆนะคะ ตอนนี้นะ oh my god คนรอดูเยอะมากแล้วก็น้องขอว่าปั่นวิว หนึ่งล้านวิวนะคะ ภายใน หนึ่ง วันนะ ก็ต้องสู้แล้วนะคะ ทุกคน เก้า อุ้ยสามหมื่นเจ็ดคนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เยอะมากจริงเธอ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อุ้ยน้องสัง teaser ว้าย oh my god ชาร์จแบต อู้ ซี จี เดือด โอ้พี่คุณ ว้าว เลิศ เตือนไว้ก่อนวู้
คนที่เธอเคยรู้จักมาตอนที่เธอบอก Working like a charm babe ตอนนี้แหละต้องการ Taste is the perfect one who gives you fun and tons of
เท่มาก
Fake it I hope now is faded He only gives you hate it
วู้ไฮไลท์สีขาวเหรอ Oh my god เลิศ วู้ฮู้ ชอบเปลือกตามากเลิศเกิน Oh my god เท่มาก โอ้ Step back Step back Step back วู้เท่มาก เลิศ Just away Say got say Woo Bumblebee and transform แปลงร่างว้าวเลิศ เท่มาก วู้
Yeah,
วู้ฮู้
see me hesitate.
เลิศ
Uh, come on, come rock เธอเป็น
เข้ามาดิ
ถ้าฉันจะเขาจะเอาให้ยับเลยแน่จริง
เข้ามาดิ
I'm gonna protect you in my life.
วู้ฮู้เท่มากอ่ะ อุ้ย
I can do anything you want.
เออเลิศ
ไม่ได้เธอเองรู้ดีว่าเขาไม่ได้ทำไมยังไม่ที่ก็ไม่รู้
โอ้ เลิศเกินอุ้ย
ฉันมีลองมองดูดีๆจะได้
Back Get back เลิศเท่มากหล่อมาก Just away Just change you gotta change.
So run to me, Bumblebee, I'm a transformer.
เลิศ Reaction เหรอ โอ้ เลิศ
So run to me, Bumblebee, I'm a transformer.
My god อ่ะเด้เออ เออ
เตรียมใจรับ new environment ยัง
Welcome to the new world.
Invitation, you welcome
เลิศ
to my space. ฉันใจเธอทุกสิ่งที่ควรได้
เท่มาก อุ้ยอุ้ย
ไม่อยากพูดเยอะ I have to say that คนทำเขาไม่พูดแต่คนพูดเขาไม่ทำ
ละอุ้ยเฮ้ย สุดนี้ ว้าย
Fight away all of the things that cause you pain.
เทวดาปะคะเนี่ย
พร้อมจะดีขึ้นอีกในวันพรุ่งนี้
พูดมากมาก
เชื่อใจฉันได้เลย Trust in me.
ขาวดำ
Doesn't matter.
วู้ฮู้
แค่ขอให้ฉันได้ทำ That's what matters. New world, new soul, new turn, everything is in our hands.
เลิศอ่ะ ปังมากคุณนะ ว้ายว้ายตายละตายละเลิศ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 โอ้ย โอ้เอฟเฟกต์ เท่มาก
Just change, gotta change. So run to me, Bumblebee, I'm a transformer.
โอ้ my god ดีมากอุ๊ย
I'm a transformer.
โอ้
Run to me, Bumblebee, I'm a transformer.
โอ้โหดีงามมาก ว้าว โอ้ ว้าวเท่มากทำถึงมาก คนดูสูงสุด ห้าหมื่น กว่าคนเลยนะคะทุกคนคะ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คนดูนะคะ คือจะบอกว่าเป็นเพลงที่แบบใหม่ของบัสมากเนาะเพลง Transformer ฟังครั้งแรกเคยฟังครั้งแรกเราก็รู้สึกว้าวมากนะคะในเพลง Transformer เราก็พอมาดู เอ็ม วี นะมันแบบว้าวทุกตรงมากๆคือมันแบบอึ้งไปหมดเลยอ่ะทุกคนเออแล้ว ซี จี เขาทำถึงมากแบบคือมันเนียนไปหมดแล้วมันก็แบบสุดอะสุดจริงๆทุกคนมาแบบในลุคเท่ขึ้นโตขึ้นแล้วก็หู performance คือเดือดมากเนาะแล้วก็จะเคยเห็นแบบ performance ของบัสนะคะในในคอนอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าเออพอมาดูใน เอ็ม วี แล้วมันแบบมันทำให้เราแบบอยากดู performance อีกเรื่อยๆเลยนะคะแล้วเพลงนี้เดือดจริงมันเหมือนเป็นการปลุกพลังไปในตัวเลยนะคะโอ้เท่มาก เอ็ม วี จึ้งมากทุกคนไม่คิดว่าแบบ ซี จี แบบจะอลังการขนาดนี้เลยนะคะ oh my god ทุกคนแบบรวมพลังแปลงร่างเออสู้กับแบบคนอื่นที่มาแบบทำเธออะไรประมาณนี้โอ้ยเท่มากทุกคนคะแบบแล้วก็มีลุคใหม่ๆคือลุคสีขาวที่เราไม่เคยได้เห็นในโปสเตอร์แต่เราได้เห็นใน เอ็ม วี เนาะคือเก๋มากเป็นเทวดาเป็นแบบ oh my god เลยคุณอาเทพบุตรสุดๆไปเลยโอเคค่ะเรามาดูกันนะคะทุกคน pause กันอีกสักรอบนะ recap ในสิ่งที่อยากจะ pause อะไรอย่างนี้เนาะกรี๊ดหนักมากชอบมากเลยอ่ะโอปังมากเลยค่ะแบบมันทำให้รู้สึกแบบการดู เอ็ม วี แบบไม่น่าเบื่อต่อไปมันแบบทำให้เราเหมือนดูไซไฟหรือแบบ ซี จี ระดับเทพ oh my god ทำได้ดีทำถึงมากนะคะในลุคนี้ก็จะมีความแบบโอ้ใช้แบบธีมสีเขียวอย่างที่น้องบอกเลยก็คือรู้สึกว่าเออมีความเขียวใช้ความเขียวเยอะเพราะว่าแบบใช้ ซี จี เยอะอะไรอย่างงี้เนาะมาค่ะเรามาดูอีกรอบนะคะโอเคค่ะนับหนึ่งสองสามไป เนี่ยเป็นการแบบชาร์จพลังเนาะตรงเนี้ยเออเลิศมากแล้วเริ่มต้นด้วยน้องจังคือเท่มากอยากจะร้องไห้เปิดมาด้วยน้องจังแบบเท่มากจริงเหมาะมากแล้วทำไฮไลท์สีขาว เลิศนะคะเราก็พูดเลยว่าแบบเบียวได้เท่มากเบียวได้เท่มากจริงแก เออเลิศว่ะ เออทุกคนก็ชาร์จแบบชาร์จพลัง oh my god เนี่ยคือมันเก๋มากเลยอะตรงเนี้ยคือมีความแบบว่าเหมือนเป็นการใช้โดรนอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะโอ้เลิศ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  พี่ขุนคนแรกนะคะ เหมือนมาจากหุ่นยนต์จริงๆเหมือนมาจากแบบว่าเออโลกแบบโลกโลกสามมิติอะไรประมาณนี้เลยนะเก๋มากทุกคนโอ้โห
Back เธอออกจากเขา
โอ้
อาจจะดูมันแบบฉันยุ่งไปหรือเปล่าโทษที
ดี โจจีพูดเลยว่าเออเขาบอกว่าสถานที่คือมอกรุงเทพเนาะเก๋มากข้างบนคือข้างหลังเนี่ยมอกรุงเทพจะเป็นความเป็นเพชรอยู่แล้วเนาะก็เก๋มากจริงๆนะแล้วก็หู choreograph แบบ แบบนี้ดูดีอะแบบเหมือนแบบขับอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะขับเคลื่อนอะไรสักอย่าง
Girl step back เธอออกจากเขา
ดูดิเหมือนขับอะ
ดูมันแบบฉันยุ่งไปหรือเปล่าโทษที Do you see that เตือนไว้ก่อน
หรือเจ้าโจจีเลิศ วู้
ที่เธอเคยรู้จักมาตอนสุดที่จะบอก
อู้ไทยเป็นคนที่ eye contact ดีมากนะ
ตอนสุดที่จะบอก
อุ้ยเลิศนะมีความแบบว่าใส่ใส่แบบว่าคือเหมือนในที่เราเคยดูแบบหนังสายลับหรือหนังอะไรต่างๆเนาะที่มันจะแบบว่ามีมีแบบใครเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคอะอายุเท่าไหร่ gender male อะไรอย่างเงี้ยคืออู้ใส่ด้วยนะว่าอันนี้คือเขาซูมที่พี่จินอยู่มันก็จะมีขึ้นว่าแบบเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่จินอายุยี่สิบอู้แล้วใส่ความจริงไปด้วยนะแล้วก็ gender คือแบบเออผู้ชาย status active เอออะไรอย่างงี้นะ accent level ห้า mission complete สามสี่ effect อู้เก๋นะคะ position lab เออแล้วมันตรงอะเข้าใจปะ
ที่จะบอก
เก๋นะ
working like a charm babe คอนี่แหละต้องการ
คืออันเนี้ยจะบอกว่าตอนที่เราฟังครั้งแรกอะเราไม่รู้เลยว่าอันนี้คือเสียงพี่จินนะคะ เป็นแบบเสียงใหม่ๆที่อุ้ยไม่ไม่เคยเห็นแบบพี่จินใช้ช่องเสียงนี้เลยอะเออ
คงไม่ใช่คนที่เธอเคยรู้จักมาตอนสุดที่
เลิศมาก แต่ชอบตอนนี้มากเลยทุกคน เอออาจจะแบบหยุดเยอะหน่อยนะ เพราะว่ารายละเอียดเพลงนี้เยอะมากจริงนะคะ แล้วตอนเนี้ย ตรงเนี้ยนี่คือมันจะมีความแบบว่าบอกชื่อแต่ละคนเนาะโอเก๋อะเก๋มาก
สุดที่จะบอก working like a charm babe คอนี่แหละต้องการ
เท่อะ
taste
เอาจริงนะอ่ะจริงหลับตาฟังเลยไม่รู้ว่าเป็นพี่จินแต่มันเป็นช่องเสียงใหม่ๆของพี่จินจริงนะ
Taste is the perfect one who gives you fun and tons of embrace. The one
โอ้ทุกคนอาจจะแบบว่าเออจำได้แต่พี่กุ้งอะจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนก็สำหรับพี่กุ้งคือเป็นช่องเสียงใหม่ๆของพี่จินนะเออเดี๋ยวคนจะมาถามอีกทำไมพี่กุ้งจำพี่จินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้เนาะนี่น้อง จัง
Keep it fake it I hope now is faded. The only kids who hate it ทิ้งปัญหาไว้ให้ที่
จังก็เหมือนกันนะ
share it like
วู้เท่มากน้องจังไฮไลท์ ผมสีขาวนะคะ
It's faded.
เก๋มากหรือสีเขียวก็ไม่รู้นะเออแต่แบบเหมือนมองเป็นสีขาวแบบบลอนๆนะเก๋มากทุกคน
The only kids who hate it ทิ้งปัญหาไว้ให้ที่ share it like
วู้
ก็ไม่ได้จะ
เท่มาก คือมีแบบตรงนี้เลิศมากแบบเป็นการกรีดแบบ เหมือนเป็นติดสติกเกอร์อะไรคือโคตรเท่เลยทุกคนแล้วก็แบบเออเจาะจมูกเออแล้วมีความเหมือนเป็นหุ่นยนต์อะไรสักอย่างหนึ่งเออใส่หุ่นยนต์อยู่อะไรควบคุมอะไรสักอย่างหนึ่งเก๋มาก
รู้ดีว่าเขาไม่ดีทำไมยังรักอยู่ดีก็ไม่รู้ I don't get
ไม่รู้แต่พูดตรงๆนะคะ พี่กุ้งชอบท่อนนี้จริงๆ มีความไล่เมโลดี้นะคะ อย่างที่น้องบอกอะพี่ชอบท่อนนี้มากจริงๆนะคะ เข่าไม่ดีไหล่ฮุนะคะ ชอบมากนะคะเลิศคือยังไม่ดูยังไม่ดู behind the scene ก็จะยังไม่รู้แบบว่าน้องร้องเป็นยังไงนะคะ ต้องขออภัยด้วย เออ
รักอยู่ดีก็ไม่รู้ I don't get it Like
อ่าของต่อไปของพีมเนี่ยนะคะ จะแบบเจาะจมูกคือเลิศมาก แล้วก็ติดติ๊กเกอร์เหมือนกันเก๋
ที่ดีเธอเองรู้ดีว่าฉันนั้นมีลองมอง
เนี่ยชอบชอบท่อนนี้นะคะ ตอนตอน performance ของพีมนะคะ แบบกระโดดสูงมาก
เธอเองรู้ดีว่าฉันนั้นมีลองมองให้ดูดี
เท่ choreograph โคตรเท่อุ้ยอันนี้คือโคตรเท่เลยอะแล้วก็เปลี่ยนแบบคือวิต่อวิเลยอะทุกคนเข้าใจไหมวิต่อวิคือเปลี่ยนแบบสิบสองคน คือเราต้อง pause แล้ว pause อีกอะเห็นไหม น่ะแล้วแต่ละคนจะมีความไม่เหมือนกันแล้วคือแบบอู้เท่มากพูดเลย เอ็ม วี ควรค่าแก่การดูมากจริงๆนะคะควรค่าแก่การพอดูแล้วดูอีกจริงๆเพราะว่าคือมันมีรายละเอียด detail เยอะมากจริงๆอะแล้วเนี่ยเนี่ยต่อวิเลยนะเมื่อกี้ไม่ต่อแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เออด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยเออคือแต่ละคนก็จะมีแบบลุคที่แตกต่างกันเหมือนในโปสเตอร์ที่น้องใส่แว่นเนาะเก๋มาก โคตรเท่อะเออกลับไปดูบ่อยๆ
ที่ดีเธอเองรู้ดีว่าฉันมีลองมองให้ดูดีๆจะได้
เลิศเนี่ยโคตรเท่ ผูพี่ผูนะคะเลิศมาก
ฉันมีลองมองให้ดูดีๆจะได้
โอ้ เวลาเนาะ อู้เต้นเก่งขึ้นมากภูภู อู้พี่เทพี่พี่ฮาร์ดเท่มากนะคะอันนี้เนาะ โอ้ เลิศ ชอบท่อนนี้มากพอแบบคล้ายๆเหมือนแบบไล่ไล่ไล่มาเรื่อยๆมามา step back มันเหมือนแบบอ่ะปลุกละเริ่มละอะไรเงี้ยเลิศนะคะเฮ้ย ดูกี่ชั่วโมงดีวันนี้ Get back โอ้ เลิศ way change got change Oh my god เท่มากนะคะทุกคน เป็นอะไรที่รู้สึกว่าท่อนฮุกอะติดหูมากจะ change we gonna change แต่คือเออมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะอาจจะยากสำหรับพี่กุ้งแต่พูดเลยว่าเป็นอะไรที่ติดหูมากๆนะคะเออ west he just west เลิศนะคะเป็นท่อนที่รู้สึกว่าติดหูมากๆนะคะทุกคนเออแต่ดิฉันร้องไม่ได้ไงเข้าไป I got to say you got change เออได้ได้แค่ท่านี้ท่าเดียว เท่มากตอนกระโดดเป็นรถเนี่ยเท่มาก โอ้ yeah เท่มาก วู้ แล้วก็ชอบท่าเต้นแบบ slow เมื่อกี้มากนะคะ นี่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 เอเอรถ
Yeah, don't see me hesitate.
อ่า วู้
Uh, come
คือพูดเลยว่าท่อนนี้นะ this killing มากๆนะคะคือพี่อลันเป็นคนที่สำเนียงอังกฤษคือโคตรเท่นะคะทุกคน อันนี้คือซูมไปที่รถบัสเนาะ ในบัสเนี่ ย
Yeah, don't see me hesitate.
ว้าวเท่มาก
Uh, come on, come rock เธอเป็นเข้ามาดิถ้าฉันจะเข้าจะเอาให้ยับเลยแน่ที่เข้ามาดิ
เข้ามาดิ เข้ามาดิ
I'm gonna protect you in my life. Gonna change your
เท่มากเลยอะ รถนะรถโคตรรถโคตรเท่และคือมีความเลเซอร์โอ้ยตายละพี่พี่อลันโตแล้ว
ถ้าฉันจะเข้าจะเอาให้ยับเลยแน่ที่เข้ามาดิ I'm gonna protect you in my life. Gonna change your feeling, got your mental healing. I can give you anything you want.
เลิศ คือท่านั่งคือเลิศมาก นั่งแบบติดแกมนั่งแบบคุณหนูคุณนาย คือเลิศนะคะ อันนี้ก็คือเก๋มากของพี่มาก็คือแบบที่จะแบบว่าโจมตีเราเนาะแบบว่าเอาไม้กระบองแบบไม่รอดหรอกอะไรประมาณนี้ เออ
Healing, I can do anything you want.
แต่พี่มาก็
เข้าไม่ได้เธอเองรู้ดีว่า
เอ อ
ทำไมยังรักอยู่ดี
เลิศท่านั่งติดแกมมากเลิศ
เธอเองรู้ดีว่าฉันมีลองมองดูดีๆจะได้
Oh my god
ฉันจะไปกับเธอและ
อู้ลายประสานเยอะเหมือนกันนะเพลงนี้ เลิศ เอเอจะแบบเป็นคนที่มีช็อตที่หล่อมากๆตลอดในทุก เอ็ม วี นะคะ ไม่รู้แบบคือ damage มากจริงนะ โอ้ น้องเปอร์ดีมากลูก โอ้สายฟ้าเลิศ Oh my god เลิศ โอ้ยได้ใจอ่ะ เอลองท่อนฮุกนะคะดีใจอ่ะ ปังมาก เออ มีแบบ action ด้วย เลิศมาก เออ เดือดนะคะ พูดเลยว่ามีแบบความ action action ด้วยนะคะ แบบน้องน้องบัสมาแบบ action เออ สู้สู้กับ เลิศ รวมร่าง เออ โอ้ยเลิศเลิศ โอ้ปังอยู่นะ เด้ My god โอ้โห โอ้พี่ขุนเลิศมาก inner
เตรียมใจรับ new environment young
เลิศเกิน
Welcome to the new world.
โอ้
You welcome coming to my space. Come
นี่ล่ะ
ใจเธอทุกสิ่งที่ควรได้
เขินมาก อันนี้เขินมากนะคะ ตาเราตามสาววายจริงๆนะ
ใจเธอทุกสิ่งที่ควรได้รับ
เขินมากจริง
มันไม่ใช่เขา
ก็อยู่ด้วยกันนะคะคุณนาแล้วก็มีมีพี่ขุนน้องเน็กแล้วก็พี่ไทยนะคะเขินมากคุณนา
Everything ไม่ใช่เขา he's
น้องพี่ที่รักเวอร์โอ้เลิศเลิศ
คนทำเขาไม่พูดแต่คนพูดเขาไม่ทำ Yeah
อันนี้คุณเลิศมากชอบท่อนพีมมาก คนทำเขาไม่พูดคนพูดเขาไม่ทำฮ่าฮ่าเออเท่
คนทำเขาไม่พูดแต่คนพูดเขาไม่ทำ
ยังไม่ทิ้งความขำแบบ character ของน้องพีมนะคะไลเออร์ก็ขำในท่อนสุดท้าย อ่าทำไม่ได้น้องพิมทำได้คนเดียว อันนี้ก็มีการขำเหมือนกันแต่แบบใหม่ของ Transformer นะคะ แล้วพอตัดภาพปุ๊บ มันจะเป็นแบบท่อนคลายแม็กเนาะที่แบบ oh my god เป็นแบบมุมมองใหม่ๆนะคะ เป็นแบบว่าเสื้อสีขาวเป็นเทวดาจุติลงมาเกิดนะจ๊ะแกเก๋มาก เลิศ
I'll be your day.
ปังมากค่ะ คุณนะ
I can fight away all of the things that cause you.
ตายละผู้อย่ามายิ้มขอร้องค่ะ น้องผู้อย่ามายิ้มขอร้องขอร้องนะคะ ขอร้องนะคะ เดี๋ยวมันจะเหนือเมนเกิน แกคือเลิศเกินนะคะ เทวดาจุติมา อันนี้คือน้องแบบกระโดดกันเหรอหรือยังไง คือเป็นภาพเทวดาจุติ เออเนาะอุ้ยเหมือนเป็นชุดใน Knock Knock เลยนี่ อุ้ยชุดสีขาวที่น้องร้องเพลงก่อนใช่ไหม อุ้ยแกโอ้เลิศนะเออเขาแบบว่าใช้ชุดแบบคุ้มมากจริงนะคะทุกคนคะเออเอาชุดนี้ไปงาน Knock Knock มาแล้วนะคะ แล้วก็มาเฉลยทีหลังอ่าเลิศชอบการแบบ makeup ใดๆให้พี่มาร์คมากคือเออมีความแวววับประดับตามากชอบมาก
I can fight away all of the things that cause you pain.
ตายละ ขอร้องอย่ายิ้มค่ะ
และฉันพร้อมที่จะพร้อม
อันนี้คืออะไรลอยกันเหรอลอยเป็นแบบเทวดากันเหรอ
And that I'll be your day.
เออกระโดดเหรอ
I can fight away all of the things that cause you pain.
กระโดดเห รอ เท่มาก
และฉันพร้อมที่จะพร้อมจะดีขึ้นอีกในวันพรุ่งนี้
เออ คูเปอร์อันนี้หนูสวยมากลูก
และฉันพร้อมที่จะพร้อมจะดีขึ้นอีกในวันพรุ่งนี้
โอ้
เชื่อใจฉันได้เลย
โอ
Trust in me.
้ สายตาดี มาก
Don't need anything, doesn't matter.
โอ้
แค่ขอให้ฉันได้ทำ that's what matters.
เลิศ
New world, new soul, new turn, everything.
ท่อน เอ เอ คือคิวมากนะคะทุกคนคือเป็นอะไรที่รู้สึกว่าโอเคท่อน high note ของพูเปอร์มาเรียบร้อยแล้วอ่ะก็คือ main vocal มีมาพูเปอร์แบบไล่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีความ swag ของ เอ เอ ที่ใช้เอฟเฟกเป็นเสียง เอ เอ เอฟเฟกแล้วก็รู้สึกว่าเออสำเนียงอังกฤษของ เอ เอ คือมันจึ้งตลอดเวลาอยู่แล้วเวลา เอ เอ ออกสำเนียงอังกฤษมันจะมีความแบบ เก๋นะคะเก๋อยู่ตลอดแล้วนี่ก็ใส่ความแบบเอฟเฟกเข้าไปมันดูแบบ swag มากนะคะทุกคนฮิปฮอปมาก เลิศ
Don't need anything, doesn't matter.
วู้ฮู
แค่ขอ้ให้ฉันได้ทำ that's what matters.
เลิศ
New world, new soul, new
โอ้ โหเท่มาก fashionista มาก
แค่ขอให้ฉันได้
เนี่ย fashionista มากอันนี้ก็จะซูมพี่ที่พี่ขุนที่เป็น center เนาะ
ทำ that's what matters.
เออ
New world, new soul, new turn, everything is in our hands.
เท่ เลิศ เก๋มากแกเก๋มากเก๋มากคือมีหลายตรงมากที่แบบอยากจะหยุดดูคือใส่เอฟเฟกต์ได้เยอะมากอลังการไม่รู้จะพูดยังไงความสายฟ้ามีความแบบเออ
ใจฉันได้เลย Trust in me.
ปังมากนี่ดูดิสายฟ้าแบบ
Don't need anything, doesn't matter.
เออ
แค่ขอให้ฉันได้ทำ that's what matters.
โอ้
New world, new soul, new
ชอบอันนี้มาก
turn,
แล้วก็เอต่อยอู้นี่เอฟเฟกต์เลิศมากเอฟเฟกต์ต่อย
it's in our hands.
นี่ขึ้นไปกระโดดเป็นท่อนกระโดดเป็นท่อนแบบว่าว่าเป็นฮีโร่ของจริงที่แบบกระโดดพุ่งไปไหนก็ไม่รู้คือเลิศเป็นเทวดาเป็นแบบจุตินะเออเออเลิศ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  คือมันเหมือนเป็นการตอบคำถามว่า Liar ทำไมมีเหมือนแบบเออหายตัวได้หรืออะไรอย่างงี้เพราะน้องเป็นฮีโร่นะคะถ้าเป็นภาคต่อจาก Liar ก็เป็นอย่างนั้นเนาะ เออ นี่เห็นไหมแล้วก็มาละท่อนนี้นะคะ break dance dance break นะ แล้วก็แบบว่าเป็นชุดสีขาวที่เก๋มาก Oh my god โอ๊ยตายแล้วเวอร์เกินคุณนะ เวอร์ไหมล่ะ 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 เออ เออ เวอร์ไหมล่ะแก แกคิดว่าไง คือแบบคิดถึง On the Ground มากเลยเนาะที่แบบเขาสองคนเต้นด้วยกันเนาะแล้วก็แบบกลับมาครั้งนี้ Transformer ที่เป็นอะไรที่แบบโอ้แก Dance Break เขาเต้นด้วยกันนะเว้ยเฮ้ยแก อ้ายเลิศมาก เท่มาก นี่ล่ะ เออ แล้วก็มาลุกจังต่อเลยนะคะ ขุนแฟมคุณนะ Oh my god เลย โอ้ เซ เซ เท่มาก โอ้ เลิศ โห เดือด เลิศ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 อะเลิศอะโอ้แล้วดูดิ ทีมงานต่างๆเยอะมากเลยนะคะทุกคน เออ คือดีงามมาก Director Net นะคะ คือเหมือนพี่เน็ตได้ไหมคะ เป็นคนทำเป็น Director Net นะคะทุกคน แล้วก็ Cast คือน้องๆ Bus Because of You I Shine นะคะ แล้วก็ประกอบด้วยทีมงานทั้งหมดนะคะ เยอะมากจริงๆนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือแบบผลงานคุณภาพมากจริงๆค่ะทุกคนระดับโลกกับคนไทยคือแบบว่ารวมตัวกันเนาะ ดีใจมากเลยทุกคนที่มาติ่งบัสนะคะ แบบได้เห็นหลายมุมมองมิติมากเลยนะคะ แบบว่า T-Pop เราไปได้ไกลจริงๆนะทุกคนโอ้แล้วแบบทีมงานของซันเลธดานะ แบบร่วมมือกันเยอะมากกับระดับโลกนะคะ ก็ดีใจที่น้องแบบเติบโตขึ้นทุกวันนะคะ ทุกคนคะเพลงนี้ Transformer เป็นเพลงที่เหมือนแบบน้องก้าวไปอีก step หนึ่งคือเหมือนแบบ go inter แล้วอะทุกคน มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบขนลุกอะเออเพลงฟังครั้งแรกคือขนลุกเลยนะทุกคนเออ คือดีใจมากใจมากเลยทุกคน เอ็ม วี นี้ดีมากเลยอะเป็นอะไรที่น่าดูติดตาม เพราะว่าเพราะรู้สึกว่าแบบกราฟิกดี ซี จี เนียนแล้วก็ทุกวิเนี่ยมีอะไรให้ดูมีอะไรให้เราสังเกตทุกวิเลยขนาดกุ้งดูรอบนี้คือ สิบสี่ กว่านาทีเนี่ยคือจริงๆอยากดูมากกว่านี้อีกนะคะ แต่ก็แบบเดี๋ยวกลัวมันจะนานเกินไปนะคลิปคลิปหนึ่งนะ ก็ชอบมากจริงค่ะทุกคนกลับมาครั้งนี้ comeback กับ Transformer นะคะ ก็ขอให้น้องเติบโต แล้วก็จะบอกว่าแบบ หนึ่ง ล้านวิว มันไม่ไกลเกินฝันแน่นอนลูกพี่พูดเลยนะคะ แบบเพลงดีจริงๆเออสำหรับวันนี้อย่าลืมไปดูบัสกันนะคะ แล้วก็ติดตามบัสกันนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ทุกคนเราปั่นวิวกันนะคะ เออ เก่งมากจริงชอบ เอ็ม วี Mood and Tone ไม่ต้องพูดถึง เป็น เอ็ม วี ที่รู้สึกว่าคุ้มค่าในการดูมากนะคะ ทุกคนแล้วก็ ซี จี คือแบบ เนียนละเอียดยิบคือเลิศปังมาก น้องๆคือเท่เป็นแบบใหม่ที่เราไม่เคยได้เห็นนะ เออมีการเขียนบนหน้าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นลุคแบบแบบมุมมองใหม่ๆมากเลยอ่ะเออเข้าใจป่ะทุกคนแบบติดสติกเกอร์สีเงินหรืออะไรก็ตามใส่จิวจมูกใส่จิวที่ปากหรืออะไรที่รู้สึกว่าโอบัสโตไวมาก คือปีที่แล้วยังเป็นแบบเออ BUS because of you I shine เลยปีนี้ก็คือมาแบบว่า Transformer ที่โตแล้วเป็นหุ่นยนต์แล้วแล้วก็แบบว่าโตขึ้นกันเรื่อยๆนะคะ โอ้ถึงแบบจะติด glam ในการใส่แว่นก็ตาม แต่พูดเลยว่าทำได้ดีมากจริงนะจ๊ะ ไม่ผิดหวังจริงนะคะทุกคน เออแว่นต้องขายดีแล้วล่ะ เออแว่นเข้าลูกลูกบัสได้นะคะจริงๆนะ เออพูดเลยว่าเดี๋ยวจะต้องไปซื้อตามนะคะ ไม่รู้ว่าแว่นอันไหนสนับสนุนลูกหรือยังนะคะ ก็เข้าบัสได้เดี๋ยวบัสทุกคนใส่แว่นแล้วดูดีมากนะคะ ไม่ใส่แว่นแล้วไม่ดูดีเหมือนพี่กุ้งนะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็พูดเยอะมากเลยวันนี้สำหรับวันนี้ลืมติดตามบัสกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย